สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะผมเนาะ เนื่องจากหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับปุ๋ย Project Easy นะผมว่าเฮ้ยพอดีซื้อปุ๋ย Project Easy ไปเนี่ยแล้ว ไม่ได้ปลูกเมลอนอย่างเดียวเนี่ยปุ๋ย Project Easy สามารถปลูกพืชชนิดอื่นๆได้หรือเปล่าผมวันนี้ผมก็จะ เอ่อเอามาให้ดูนะว่าผมใช้ปุ๋ย Project Easy เนี่ยปลูกข้าวโพดนะผมเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะสำหรับพืชที่ผมใช้ปลูกนะครับผมสำหรับปุ๋ย Project Easy เนาะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ย อาจจะไม่ได้ปลูกเมลอนอย่างเดียวเนาะบางคนอาจจะปลูกพืชชนิดอื่นๆด้วยนะแล้วถามว่าเฮ้ย จะใช้ปุ๋ย Project Easy เนี่ยปุ๋ยที่ทำมากับเมลอนเนี่ยสามารถใช้กับพืชชนิดอื่นๆได้ด้วยไหมผมตอบอย่างนี้ก็เนี่ยครับผมผมก็ใช้ปุ๋ยของผมนั่นแหละ ปลูกพืชชนิดอื่นๆด้วยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยปุ๋ย AB มันปลูกพืชได้ทุกชนิดอยู่แล้วครับผมเนาะธาตุอาหารมันมีครบอ่ะโดยพื้นฐานนะผมแต่มันอาจจะ ธาตุอาหารอ่ะเราอาจจะผมอ่ะจะแวรี่ให้ให้มันการปลูกเมลอนมากกว่าครับผมแต่ถ้าถามว่า มันเหมาะกับปลูกพืชชนิดอื่นไหมก็อาจจะไม่ดีที่สุดนะผมเนาะแต่ก็สามารถปลูกได้ผมปุ๋ยทุกชนิดนะปุ๋ย AB ทุกชนิดนะครับผมก็สามารถปลูกพืชอะไรก็ได้นะโดยพื้นฐานของมันนะมันปลูกได้อยู่แล้วครับผมแต่ แต่ดูที่ความเหมาะสมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะอย่างปุ๋ยของผมเนี่ยเป็นปุ๋ยปลูกเมลอนเนาะ แล้วบางทีเอาไป ปลูกผักเนี่ยเนาะอาจจะสู้ปุ๋ยที่ทำมาเป็นปลูกผักไม่ได้เท่าไหร่แต่ถามว่าปลูกได้ไหมมันก็ปลูกได้ครับผม เนาะอันนี้ผมก็ เอามาให้ดูว่าอีกหนึ่งกรณีครับผมถ้าจะใช้ปลูกกับพืชอื่นๆนะอันนี้ผมปลูกข้าวโพดเนาะ อันนี้เป็นข้าวโพดเทียนนะครับ ต้นมันอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเพราะว่าข้าวโพดเทียนนะมันจะ ต้นมันจะบางๆรีบๆนิดนึงนะครับผมแต่ก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ใบก็เขียวดี ตอนนี้ต้นเพิ่งผสม ผสมเกสรนะเนาะไหมออกได้ประมาณห้าวันนะผมเนาะต้นตอนนี้สูง น่าจะ โอ้น่าจะใกล้ๆสามเมตรหรือว่าสามเมตรนะเพราะว่าคานตรงนี้มันสูง สองเมตรเจ็ดสิบครับก็ถือว่า เจริญเติบโตได้ดีครับผม สำหรับการใช้ปุ๋ย Project Easy ในการปลูก พืชชนิดนี้นะครับ ครับก็มีเพื่อนๆบางคนนะถามเข้ามาว่าเฮ้ย Project Easy ตอนเนี้ยใช้ปุ๋ยแล้วปุ๋ยมันเหลือเนาะเอาไปปลูกพืชอย่างอื่นได้ไหมผมก็บอกเลยครับว่าปลูกได้ครับผมพื้นฐานปลูกได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาครับผมแต่ถามว่าจะดีที่สุดในพืชชนิดนั้นๆหรือเปล่าก็ อันนี้ก็ไม่ไม่ผมอาจจะไม่ได้รับรองแต่ถ้าถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้อยู่แล้วครับผมเนาะปุ๋ยถ้าปุ๋ยเหลือหรือว่าเราจะไปปลูกพืชชนิดอื่นก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยครับผมไม่มีปัญหาครับผมอย่างผมก็ ใช้ปุ๋ยของผมไม่แหละปลูกเนาะ อย่างพืชหลายๆชนิดที่ผมปลูกผมก็ใช้ปุ๋ยตัวเดียวกับปุ๋ยเมลอนเลยนะครับ ก็ จริงๆลงเรือนลงนี้ผมจะพักการปลูกไว้นะผมเพราะว่ามัน ช่วงที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็นฤดูฝนผมเลยหยุดปลูกเมลอนไปเพราะว่าโรงนี้มันก็ค่อนข้างชื้นนะผมเพราะว่า ลมไม่ค่อยตีครับผมจะอยู่ใน หย่อม อยู่ในหลุมนะครับผมไม่ไม่ได้อยู่แบบที่โล่งครับผมก็ พวกโรคเชื้อราอะไรจะเยอะก็เลยหยุด ปลูกเมลอนไปนะผมก็จะหาพืชอะไรพวกเนี้ยที่มันปลูกง่ายๆมาลงนะผมนี่ผมก็ลงไว้หย่อมเดียวแล้วผมก็ใช้ถุงแบบเนี้ยถุงกระบะแบบเนี้ย ครับผมตอนนี้เรียบร้อยข้าวโพดของเราก็ อยู่ในช่วงเวลาที่ก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วนะผมเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูสักหนึ่งฝักนะผมเนาะเดี๋ยวลองสุ่มดูสักฝักเนาะว่า ฝักจะสมบูรณ์มากแค่ไหนเนาะเมื่อใช้ปุ๋ย Project Easy ในการปลูกนะครับผม มาเรามาดูฝักนี้เลยนะผมเนาะผมเลือกฝักนี้ เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆดูผลผลิตนะครับผมแป๊บนึงครับฉีก กาบใบมันออกก่อนนะครับผม ก็โดยรวมก็ฝักก็ดูสมบูรณ์นี้ผมฝักอาจจะไม่ไม่ได้ใหญ่นะผมเพราะว่าอันนี้เป็นข้าวโพดเทียนเนาะหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าข้าวโพดเทียนเนี่ยมันมันจะฝักไม่ได้ใหญ่เท่าข้าวโพดหวานผมข้าวโพดหวานนี่ฝักโอ้โหยาวใหญ่มากนี่เป็นข้าวโพดเทียนนะผมเนาะ ก็ถ้าเป็นเราเทียบกับขนาดของข้าวโพดเทียนอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นฝักที่ค่อนข้างใหญ่นะสำหรับข้าวโพดเทียนนะครับผมเดี๋ยวลอง จะฉีกให้เพื่อนๆดูด้านในนะครับผม แป๊บครับ โอ้โหสวยครับโอ้โหดูนี่ ฝักสมบูรณ์ดีนะครับผม แป๊บนึงครับฉีกลงอีกนิดนึง โอเคนี่ก็น่าจะเห็นนะผมเนาะดู ขนาดของฝักนะเราถ้าเราเทียบกับข้าวโพดเทียนนะถือว่าเป็นฝักที่สมบูรณ์นะผมก็เมล็ดก็ดีนะผมวิ่งขึ้นหัวตรงนี้ โอเคนะผมก็ถือว่า สวยงามผมสมบูรณ์ดีครับผมเนาะสำหรับ การใช้ปุ๋ย Project Easy ปลูกข้าวโพดในครั้งนี้นะครับเนาะฝักดูอันนี้เป็นพันธุ์ข้าวโพดเทียนพลอยชมพูครับผมเนาะเม็ดสีสวยมากเนาะเป็นสีชมพูละเลือนะครับผมเนาะ เนี่ย สลับกับ เม็ดสีขาวนะโอ้โหสวยมากครับผมเดี๋ยวก็จะ ลองเอาไปนึ่งกินนะผมว่าจะอร่อยแค่ไหนนะผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากปุ๋ย Project Easy ไว้อีกหนึ่งยี่ห้อนะผมเนาะในการปลูกพืชนะผมโดยเฉพาะการปลูกเมลอนเนี่ยเนาะแล้วบางคนแบบเฮ้ยปุ๋ยเหลือหรือว่าจะเอาปลูกพืชชนิดอื่นด้วยเนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะผมเนาะแต่มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะผมเนาะในการปลูกพืชชนิดอื่นแต่ก็โดยพื้นฐานนะมันมันสามารถปลูกได้ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆแค่นี้นะผมเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เอาปุ๋ย Project Easy มาปลูกพืชชนิดอื่นที่ไม่ใช่เมลอนให้เพื่อนดูแล้วนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ